มาครับกันมาชมรวมกระดานมันๆใน EP ที่ 58 นะครับ ในคลิปนี้มีถึง 7 กระดานนะครับ
ในกระดานแรกเป็นกระดานเดินก่อนนะครับผมขยับขึ้นค้ำกลางกระดานไว้ครับฝั่งนั้นก็ลำเลียงผลขึ้นมา เขาขยับเป็น5แต้มครับผมเลยขยับ26 23เป็นมาตรฐานละกันนะครับวันนี้เขาขยับเป็น3ตัวเรียงเราก็ขยับปิดนะครับ เขายก1มา5เหมือนจะต่อนะครับเราก็3 2 28พร้อมต่อเช่นกันครับเขาต่อขึ้นมาเราก็ต่อขึ้นไป <laughs> แค่นั้นครับเขาขยับ7มา10เราก็ขยับแทรกกินเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่เนี่ย เขาหลบในจังหวะนี้ครับจะมาลงตากดเราก็ยกกันไว้ก่อนนะครับ31 26ในจังหวะต่อไปนี้สำคัญนะครับเขาขยับ3มา7ถ้าเราขยับต่อครับ18 15ขึ้นไปลงตา14นี่เขาต้องเดินเบอร์2แน่นอนนะครับจะทำให้ฐานเขาเปิดนะครับลอยขึ้นมาทำให้เราจัดการได้ง่ายครับพูดแล้วก็ใส่ไปเลยครับต่อขึ้นไปทีนี้ก็มาดูว่าจะขยับ2มา6จริงไหมนะครับมีแต้มอื่นเล่นหรือเปล่าหลังจากคิดอยู่นานก็ไม่มีนะครับขยับ2มา6เราก็ขยับขึ้นไปครับ19 16ทำให้เขาเปิดกินยังไม่ได้นะครับถ้าขยับแทรก8มา11เราก็จะทุฮอตอย่างง่ายดายนะครับ8มา12อย่างนี้เราก็ลองกินคนละตัว เขาขยับเปิดกินเราก็สวนทันทีนะครับให้เลือกเอาแล้วกันนะครับจะกินไปทางไหนเขากินไปทางนั้นเราก็กินมาทางนี้นะครับเขาขยับ16ลงมา20เราก็จัดการทิ้งล่ม กด2สเดบคอมจังหวะนี้ครับมันก็ช่างเหมาะเจาะเสียเหลือเกินนะครับลงเป๊ะพอดีนะครับเสร็จเราเรียบร้อยนะครับในกระดานแรกไปว่ากันต่อในกระดานที่2นะครับซึ่งเป็นกระดานเดินหลังของฝั่งเรานะครับเพราะนั้นขยับขึ้นค้ำกลางกระดานนะครับ ผมก็จะเล่นเป็นทรงดาวแล้วกันนะครับเพราะนั้นก็ขยับ26 23ครับเป็นมาตรฐานเราก็ยกขึ้นมุมครับ เล่นแต้มสามเรียงดาวแล้วกันนะครับนี่ขยับขึ้นไปครับแทรกเป็นสามเหลี่ยมจะต่อกัดหางไปลงตากดนะครับฝั่งนั้นยอมไม่ได้อยู่แล้วครับขยับต่อก่อน เราก็ขยับ3มา7เป็นดาวเหนือนะครับเพราะนั้นขยับ3 1 27ครับเป็นภู7เราก็ยก7ไป10มาดูครับว่าเขาจะขยับตัวไหนเป็นตัวต่อไป3 2 28เราก็ยก6ไป9ครับ ดันขึ้นไปเลยนะครับเพื่อนๆทีนี้ก็มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนนะครับในจังหวะต่อไปขยับ28 24ลงมาเราก็ดันแทรกขึ้นไปครับเตรียมตัวจะไปกินไอ้เบอร์22นี่แหละครับเพื่อนๆมาดูกันครับว่าเขาจะขยับยังไง23มา19ไม่ได้อยู่แล้วครับต้อง24มา19เราก็แทรกกินทันที จะปิดไหมครับถ้าเป็นเพื่อนๆจะเดินตัวไหนในจังหวะนี้นะครับเขาตัดสินใจขยับสวนนะครับเราก็กินเข้าไปครับ เขากด2เราครับจังหวะนี้เราก็ขอ2คืนแล้วกันนะครับ <laughs> กด2สเดบคอมจังหวะนี้ครับพร้อมกับขยับเข้าฮอตตา30นะครับแล้วก็มาจับตรงเส้นกลางแค่นี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับเพื่อนๆเกมขาดตรงนี้เลยนะครับเรียบร้อยเสร็จเราไปครับในกระดานที่2
ไปว่ากันต่อในกระดานที่3ที่4เลยนะครับ
เพื่อนๆถามมาอยากเห็นแนวทางการรับอิปุ้มในกระดานแรกนี่เป็นแต้มของท่านอามัดหายอนะครับต้นตำรับนั้นผมไม่ทราบว่าใครเป็นคนเริ่มหรือเปล่าแต่ผมเห็นท่านอามัดหายอเล่นนะครับในแต้มนี้น่าสนใจ ขยับขึ้นไปครับฝั่งนั้นต่อขึ้นมาทันที ถ้านำปัญหายอแทรก10 14นะครับจังหวะนี้นะครับแต้มนี้แล้วก็ขยับหลบในจังหวะนี้ทำให้หมาก6ตัวฝั่งนั้นขยับไม่ได้นะครับขยับได้ตัวเดียวเราก็ต่อขึ้นไปครับเตรียมตัวจะมุ่งหน้าสู่ฮอตนะครับถ้าเขาไม่ต่อไว้นะครับในแต้มนี้มาดูครับว่าเขาจะทำยังไงเขาต้องต่อไว้นะครับ เราก็ขยับ1ไป5ครับ มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหน21 27เราก็เปิดแรกเลยนะครับคนละตัวนี่ไง <laughs> มาดูกันครับเขาขยับแทรกกินเราก็ขยับหลบแล้วก็ พุ่งไปสู่ฮอตทันทีแอนแอนแอน จังหวะนี้ก็เข้าฮอตกินฟรีซะหนึ่งตัวซะก่อนนะครับเบอร์11เนี่ยนั่งรอมานานแล้วแหละเราก็กดกินฟรีซะนะครับในจังหวะนี้เขาก็ต่อฮอตเราทิ้งเฉยเลยนะครับหมากเหลือ 3-2 เขาอาศัยว่าเข้าฮอตก่อนเรานะครับแต่ก็ไม่มีผลกับเกมนะครับเราก็เข้าเช่นกันจังหวะนี้จะต่อฮอตเราทิ้งเราก็ไม่กลัวนะครับต่อเลยพี่ถ้าพี่ใจสุดท้ายก็ไม่เอาครับขยับ1ไป5ทีนี้ยิ่งลำบากกว่าเดิมครับเราขยับเบี้ยขึ้นไปทำให้ฮอตเขานี้ไม่ออกนะครับกลับตัวก็ไม่ได้ครับจะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงกับเสร็จเราไปดูอีกสักหนึ่งกระดานครับเป็นการรับอิปุ้มอีกหนึ่งกระดานแบบฉบับของเซียนต้องนะครับ ผมเห็นเซียนต้องเดินในแต้มนี้นะครับเพราะนั้นเป็นอิปุ้มนะครับเราก็เป็น3ตัวเรียงนะครับเขาต่อขึ้นมาในจังหวะนี้ฉบับของเซียนต้องขยับ3มา7นะครับแล้วก็1ไป5นะครับถ้ามาอย่างนี้เรียบร้อยแพ้เลยนะครับฝั่งอิปุ้มนะครับต่อขึ้นมาอย่างนี้ครับ เราก็ขยับแทรกกินทันทีนะครับถ้าขยับลง12 16โดน2ดาบหลังนะครับขยับ30 25ก็ไม่ได้ครับโดน2ถ้าขยับปิดอย่างนี้นะครับเราก็จะเปิดต่อทันทีนะครับขยับ7ไป10ต่อขึ้นไปกักครับ ทำให้เขาเดินลำบากแน่นอนครับขยับ30 26เราเดินเบี้ยขึ้นครับดันเบี้ยขึ้นไปเลย เขาเดินได้ตัวเดียวครับขยับลงเราก็แทรกกินทันทีซึ่งจังหวะต่อไปนี้ก็มีฟรีแน่นอนครับ1ตัวแล้ว แล้วก็กินฟรีอีก1ตัวนะครับเบอร์18นี่แหละเขาขยับเข้าฮอตเราก็กินขึ้นไปนะครับหมากเหลือ2 4เดินยังไง ก็ไม่แพ้ถ้าไม่เดินให้เขากินฟรีนะครับซึ่งผมเคยทำแล้ว เกมจบตรงนี้นะครับเพื่อนๆเขาตัดสินใจยอมแพ้ไปเลยครับ
ผ่านไป4กระดานไวยังโกหกนะครับไปว่ากันต่อที่กระดานที่5ครับ
เป็นกระดานเดินก่อนครับผมขยับขึ้นค้ำกลางกระดาน เพราะนั้นเป็น5แต้มนะครับเบื้องต้นผมเล่นมาตรฐานฝั่งนั้นเริ่มขยับแปลงเป็นกองโจรส่ง5แต้มนะครับผมก็ขยับดันเบี้ยขึ้นครับ24 19ขึ้นไปครับ ในจังหวะนี้ผมก็คิดอยู่พักหนึ่งครับก่อนตัดสินใจขยับแทรกกินเข้าไปเลยนะจ๊ะเขาขยับหลบลงมาเราก็ต่อทันทีนะครับในจังหวะนี้ครับจับตาดูแต้มต่อไปนี้ดีๆนะครับเพื่อนๆว่าเขาจะเดินตัวไหนขยับ24 20อย่างนี้เราก็จัดการเส้นซะก่อนครับ1ทีให้กิน2ไปเลยแล้วค่อยทิ้งล่ม กด3โซเดียมคอมจังหวะนี้ครับเป็นปฏิบัติการ4แลก3นะครับเราได้3ตัวฝั่งนั้นได้4แต่เรามีฮอตนะครับเขาขยับ2มา7นะครับจังหวะนี้เพื่อบังคับฮอตให้เราออกไม่ได้นะครับเราขยับเบี้ยซะก่อนในจังหวะนี้เราออกฮอตได้นะครับแต่ผมเห็นจังหวะที่ว่าเบี้ยเราเดินได้สบายกว่านะครับเขาขยับ6มา10ไม่ได้นะครับเลย6ไป9เลยโดนกดกินฟรีในจังหวะนี้เลยนะครับเอาฮอตกดทำให้เขาตัดสินใจยอมแพ้ไปเลยครับในจังหวะนี้เรียบร้อยครับ
เสร็จเรานะครับไปว่ากันต่อเลยครับในกระดานที่6
ซึ่งเป็นกระดานเดินหลังนะครับในกระดานนี้เขาขยับเหมือนจะพุ่งหัวและจะต่อ2เรานะครับเราก็ขยับขึ้นเป็นทรงดาวฝั่งนั้นเป็นมาตรฐานแล้วนะครับเพื่อนๆผมเป็นดาวกระจายนะครับ พร้อมขึ้นเป็นสามเหลี่ยมจะต่อกันหางไปลงตากดนะครับซึ่งเขาไม่ยอมนะครับเขาต่อก่อนเราก็ยกเป็นดาวเหนือมาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนนะครับในจังหวะต่อไปเขาขยับลงมาเราก็ขึ้นไปเลยครับ7ไป10เตรียมตัวต่อเขาบอกไม่ให้ต่อนะครับยก30 26มากันเราต่อไม่ได้เราก็ ขยับขึ้นไปครับ6ไป9มาดูทีนี้ครับว่าเขาจะขยับตัวไหนนะครับเพื่อนใช้เวลาคิดอยู่พักหนึ่งนะครับก่อนจะเดิน3 2 28ในแต้มนี้เราก็ต้องใช้เวลาคิดอยู่เหมือนกันนะครับถ้าผมขยับ8ไป12ก่อนก็กลัวว่าเขาจะต่อ22 17พุ่งขึ้นมานะครับผมเลยขยับ2มา6ซะก่อนนะครับเตรียมตัวรับแต้มนี้ไว้ก่อนแต้มต่อไปนี้เป็นแต้มสำคัญของเขานะครับถ้าเขาเดินถูกนี่ คุยกันยาวนะครับถ้าขยับผิดอย่างนี้เราเก็บกินได้ไม่ยากนะครับขยับ8 12พร้อมต่อพร้อมเลขนะครับทำให้ฝั่งนั้นเหลือตัวเดินได้ตัวเดียวนะครับคือ26 23เราก็จัดการเส้นแล้วค่อยกด2โซเดียมคอมขึ้นไปครับเสร็จภารกิจแล้วมาตกอยู่ในรูปนี้ครับหมาก44แต่ตำแหน่งหมากเราดีกว่าเยอะนะครับเขาขยับลงมาอย่างนี้เราจัดการแทรกกินก่อนครับไม่ต้องรีบเข้าฮอตครับเอาของฟรีไว้ก่อนทีนี้หมาก43ครับเราจะได้ฮอต2ฝั่งนั้นฮอต1นะครับซึ่งจะสู้กันก็คงจะยากนะครับว่าอย่างนั้น ให้เขาเลือกเข้าฮอตก่อนครับเขาเข้าตามุมเราก็เข้ากินฟรีสักหนึ่งตัวอีกนะครับเพื่อนๆดีสุดก็คือขยับปิดขยับปิดเราก็จะขึ้นไปต่อกิน2ครับทำให้เขาตัดสินใจยอมแพ้ไปครับในกระดานนี้
ไปลุยกันต่อครับในกระดานสุดท้ายของคลิปนี้ครับเป็นกระดานที่7
เราขยับขึ้นค้ำกลางกระดาน ผมก็จะเล่นมาตรฐานนั่นแหละครับมาดูครับว่าเขาจะรับยังไงนะครับในจังหวะนี้เขาขยับแทรกกินเราก็ขยับปิดครับ26 23มี3หรือเปล่าเนี่ยไม่น่ามีนะโดนจนระแวงแล้วครับช่วงนี้ <laughs> แล้วก็ทำเขาไว้เยอะด้วยมือหัวกำตามทัน <laughs> มาดูครับเขาขยับ1มา5ลักษณะนี้เหมือนจะต่อนะครับแต่จะต่อหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเขาขยับลงมุมด้านขวาก่อนนะครับเราขยับ28 24ครับจะไปลงมุมตา20นะครับเพื่อนๆ เขาคิดอยู่พักหนึ่งครับก่อนตัดสินใจขยับต่อขึ้นมาครับเราก็แทรกกินเลยครับแบบไม่ต้องคิดนะ เพราะนั้นไม่ต้องคิดเหมือนกันครับต้องหลบอยู่แล้วละครับเพราะว่าไม่มีตัวเล่นเราก็จัดการต่อเลยครับนี่เนี่ย ต่อขึ้นไปเลยนะครับตัดเบี้ยออกเพราะว่ากระดานแรกเราชนะมาแล้วกระดานนี้เอาเสมอก็ยังได้นะครับเราก็ชนะในแมตช์ไปนะครับเขาขยับลงตากดเราก็พุ่งขึ้นครับเตรียมตัวเข้าฮอตผมก็ทิ้งร่มนะครับถ้าเขาขยับ3มา7แต่เขาขยับ11 16ครับแทรกกินเรามาเราก็ต้องหลบสิครับ ดูลักษณะนี้แล้วเนี่ยเขาจะถึงฮอตก่อนเรานะครับเราน่าจะช้ากว่าเขาครับขยับหลบเป็นพลวันเลยเราเพราะนั้นเวลาไล่แล้วนะครับต้องรีบเดินนะครับฝั่งเราก็ขยับเตรียมตัวจ่อฮอตครับเข้ากินเลยพี่คนละตัวแค่นั้นแหละเสมอกันไปโอเคเปล่าเข้ากินจริงๆครับเราก็กด2โซเดียมคอมเลยครับจังหวะนี้นี่เนี่ย <laughs> ชนะไปเลยนะครับเขาตัดสินใจยอมแพ้เจอกันที่พี่หน้าครับผมสวัสดีครับ